คูณไม่ออกเลยอะก็คือแบบว่าเดินเข้ามาแล้วแบบว่าคูณไม่ออกเลยแล้วมันยันคะใช่ค่ะก็มันบอกกับพี่เหมือนกันว่าแบบเราไม่เราไม่คิดว่าเราจะต้องมาแบบเจอแบบเนี้ยมาส่งเขาแบบในในสถานการณ์แบบนี้ค่ะเพราะว่าจริงจริง หยาดก,กับแตงโมก็รู้จักกันมาก็สิบกว่าปีได้ก็ตั้งแต่เข้าวงการมาเลยอะตอนโตเนี่ยค่ะ,นนคะสำหรับแต่ละทุกมีค่ะสำหรับหยาดนะคะเรื่องการทํางานต่างๆอะคะ่ะที่เราได้ทําร่วมกันมาแล้วก็เป็นภาพความทรงจําดีๆค่ะที่ว่าเราเจอกันทุกปีปีนึงหลายๆครั้งมาตลอดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ก็ไม่คิดว่าจะต้องมาส่งเขาแบบนี้ค่ะ ก็มันมันเป็นความรู้สึกที่จริงๆก็อยากพูดเป็นร้อยล้านคำพูดเนาะมันมีมันมีเรื่องที่อยากจะพูดได้ฟังถึงโมแต่ว่าวันนี้ทุกคนก็น่าจะได้รู้ถึงความน่ารักของโมมาเยอะมากๆแล้วแล้วก็จากใจเพื่อนที่อยู่กับโมมาตั้งแต่มัธยม,มนะคะก็จนกระทั่งวันนี้ก็20กว่าปีก็เป็นคนที่ไม่เคยพูดถึง ความดีของตัวเองให้กับคนอื่นเลยไม่เคยต้องสร้างภาพตัวเองให้คนอื่นรู้ว่าแบบตัวเองทำดีอย่างไรบ้างนะคะเป็นเป็นสิ่งที่เราไม่อยายรู้สึกว่ามันเลวมากกล่าวว่าไม่รองยี่ ก็ทำใจยากเนาะเพราะว่ากี่ก็รู้จักกโมมา20กว่าปีใช่ปยี 22, 22, 22. ่สิบสองยเ่งแต่เด็กอะค่ะเมื่อก่อนก็คือเวลาทำงานด้วยกันก็อยากจะไปกับกี่ก็จะมีโมอยู่ด้อยู่ด,ยด้กันตลอดอยู่แล้ว่ะที่เองก็ได้มีการเรื่องราวีกกัด้วยการร้องเพลงใช่ใช่ค่ะก็จริงๆวันนี้อยากจะบอกทุกคนว่าเราอยากให้ทุกคนยิ้มได้แล้วนะแต่ว่า แม้กระทั่งตัวเราเองก็ยังยิ้มบอกไม่ได้แนมะ้กระทั่งเราเร้องเพลงส่งนศัศเสรเพื่อกับทุกคนรู้ว่าโมรับรู้นะแล้วก็อยากจะบอกว่าวันนี้ถ้าเกิดมองในมุมเรื่องดีๆเพื่อนเราไม่ต้องเจ็บแล้วถูกไหมเพื่อนเราไม่ต้องไม่ต้องมารับรู้เรื่องในโลกนี้แล้วแต่ว่ามันทําใจไม่ได้ทุกคนคนแบบความ การเกิดขึ้นต้องอยู่ระดับไปมันมันเป็นการตั้งอยู่ที่เราไม่ควรจะเสียผู้หญิงที่มีคุณค่าขนาดนี้สิ่งที่เขากำลังจะทําให้โลกนี้สิ่งที่เขาพยายามจะทําสร้างสร้างคุณค่าให้กับประเทศนี้ในลักษณะงานของเขาเขายังทําได้อีกมากมายเราเสียดายท,ทาราธิดาเพื่อเราทุกวันนี้ก่อนนอนนะคะ,ะจะหลับตานอนท,ที่เองชอแตโงโมยังมะรอย ไม่มีวันลบเลือนไปแล้วก็อย่างที่ทำใน MV เราเราทำไว้ว่าเขาเกิดปี2527ใช่ไหมคะแล้วเราก็เขียนคำว่า Infinity ก็คือมีรันดอนเขาไม่มีวันจบที่ที่ถ้าปีนี้เขายังอยู่ในใจเราไปอีกต่านนานเท่านาน mm hmm. ก็เลยจะทำให้รู้สึกว่าเวลาที่เราไม่มีใครแล้วอะวันวันนั้นเราจะรู้สึกว่าเรารักเขามากแค่ไหน ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทําให้ทุกคนในในประเทศนี้หรือว่าในโลกนี้ได้รู้ว่าอยู่แล้วเราก็บอกรักกับคนที่เราอยู่ข้างๆให้มากที่สุดอยากบอกไปกับเพื่อนอนะสนใจไหเราอยากสำหรับหยาดก็อยากรู้สึกว่าเหมือนที่กี้บอกนะคะว่าทุกวันนี้เวลาแต่ละวันมีความหมายมากขึ้นเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าชีวิตคนเรามันจะสั้นขนาดนี้ก็แค่อยากจะบอกมูนะคะก็ ขอให้โมไปอยู่ในที่ที่มีความสุขแล้วก็ขอให้โมมีแต่ความสุขแล้วก็ไม่ต้องเจ็บปวดอะไรอีกแล้วค่ะภาพภาพของโมที่สวยงามนะคะจะอยู่อยู่ในใจอย่างตลอดไปค่ะก็คิดถึงอดีตที่เราเคยสนุกกันล่าสุดเราไปต่างประเทศกับโมนนนเนาะเราได้ย้อนกลับไปดูภาพเก,ก,ก่าๆอะค่ะก็ คงจะต้องบอกว่าเหมือนที่ทุกคนรู้สึกนะคะโชคดีที่เราได้รู้จักเขาเราได้รู้จักแบบในฐานะเพื่อนคนคนหนึ่งที่ใกล้ชิดกับเขาเราอยากจะบอกว่ามันจะเป็นเมมโมรีหรือเป็นความทรงจำที่มองย้อนกลับมาเราจะไม่มีวันลืมผู้หญิงชื่อพัทราที่ดาวประชลวิรพงษ์เลยเท่ได้ค่ะ <c oughs> ญญาายังสกนนะคะรังง <c oughs>